สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังนางเซซาเบนาโด อาเรบาโลเดเลออน ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลาคนใหม่ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พณท่านเนเซซาเบนาโด อาเรบาโลเดเลออน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลา กรุงกัวเตมาลาซิตี้ ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลา ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของสาธารณรัฐกัวเตมาลา ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ยาวนานระหว่างสาธารณรัฐกัวเตมาลาและประเทศไทย ได้ดำเนินมาอย่างแน่นแฟ้นยิ่ง บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจ และความปรารถนาดีต่อกัน ตลอดระยะเวลา หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ทางการทูตอันใกล้ชิดของทั้งสองประเทศ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและความร่วมมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุน เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรืออองโคจิเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัจจินราชนารี เสด็จไปอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ส่งบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจีเนซิสพระราชทานแก่คณาจารย์นักวิชาการและนักศึกษาแพทยศาสตร์ชั้นปีที่สามวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เป็นวันแรกเพื่อสร้างองค์ความรู้และแนวทางในการศึกษาการวิจัยและการพัฒนาการรักษามะเร็งขั้นพื้นฐานให้กับบุคลากรและองค์กรที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการแพทย์และสาธารณสุขในอนาคต ปัจจุบันเชื่อว่ามะเร็งสามารถเกิดได้สองรูปแบบคือเกิดจากการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติที่ถูกทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรงจากสารอัลฟาท็อกซินที่พบในเมล็ดธัญพืชและสารไนโตรซามีนที่พบในปลาร้ากะปิ และเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงออกของยีนจนกลายเป็นมะเร็ง สำหรับชีววิทยาของเซลล์มะเร็งจะมีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งและเพิ่มจำนวนอย่างไม่สิ้นสุดทำให้เกิดการแพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายนำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสัตว์ นอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุการการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงส่งให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อนำมาพัฒนาการป้องกันและการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพโดยร่วมมือกับสถาบันชั้นนำระดับประเทศและระดับโลกในการคิดค้นวิธีการตรวจวินิจฉัยตลอดจนการพยากรณ์ที่แม่นยำเพื่อนำผลสำเร็จมาใช้รักษาผู้ป่วยให้มีชีวิตที่ยืนยาวสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระปณิธานในการยกระดับการศึกษาด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพของของไทย ทำหน้าที่เป็นสถาบันผลิตแพทย์และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญต่อความต้องการของประเทศพร้อมบูรณาการองค์ความรู้ทุกแขนงกับองค์กรสาธารณสุขและสถาบันชั้นนำในการวิจัยพัฒนาและป้องกันโรคต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเป็นโรงเรียนแพทย์ลำดับที่ ยี่สิบสาม ของไทยได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของ World Federation ขออภัยค่ะของ World Federation for Medical Education โดยสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาแพทยศาสตร์และแพทยสภา สำหรับเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจีเนซิสนี้จะส่งบรรยายพิเศษพระราชทานแก่นักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์จำนวน หก หัวข้อซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานหลักที่สำคัญตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนการเกิดมะเร็งจนถึงการรักษาผู้ป่วยแบบมุ่งเป้าและการพัฒนายารักษามะเร็งเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในอนาคต องคมนตรีร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานโรงเรียนพระดาบส วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา มูลนิธิพระดาบส อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาฝีมือแรงงานระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับเจ้าหน้าที่และศิษย์พระดาบสในหน่วยงานสังกัดมูลนิธิพระดาบสประกอบด้วยโรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาและโรงเรียนลูกพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการฝึกอบรมฝีมือแรงงานทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน จากนั้นองคมนตรีเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง โรงเรียนพระดาบสจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะแสวงหาความรู้เพื่อนำไปประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว เปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสหลักสูตรหนึ่งปีในแปดหลักสูตรประกอบด้วยหลักสูตรช่างไฟฟ้าหลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์หลักสูตรช่างยนต์หลักสูตรการเกษตรพอเพียงหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงหลักสูตรเคหบริบาลหลักสูตรช่างไม้เครื่องเรือนและหลักสูตรช่างเชื่อม ผู้สนใจสามารถสมัครเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยางชีพและสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาและพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาที่ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลา มีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นผู้แทน จากสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอรามันจังหวัดยะลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำให้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ห้าสิบสอง ตำบล สามร้อย หมู่บ้าน ยี่สิบสี่ ชุมชน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองหมื่นห หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน แปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบ คน และเสียชีวิต สี่ ราย บ้านเรือนราษฎรและพื้นที่ทางการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายจำนวนมาก ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ด้วยพระเมตตาและความห่วงใยที่ทรงมีต่อราษฎรผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ พระราชทานถุงยางชีพเพื่อบรรเทาทุกข์สร้างขวัญกำลังใจ อย่างความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบภัยอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ